พิมพ์ใจจากจังหวัดนนทบุรีสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ คุณพิมพ์ใจอายุเท่าไหร่แล้วคะเนี่ย
เดี๋ยวปิดกันอายุ70แล้วค่ะ
จ้า
ครับถามว่าจะถามว่ามรดกที่ดินของแม่เป็นยังไงครับ
คือ แม่เสียชีวิตแล้ว แล้วก็ขึ้นศาลแล้วศาลเรียกประนอม
ครับ
ยอมความกัน คือว่าเป็นผู้จัดการมรดกสองคนดิฉันกับน้องชาย
ครับ
แล้วก็ศาลบอกว่าเอาอย่างนี้นะ โฉนดเนี่ยพี่สาวเอาไปค้ำประกันเงินกู้นอกระบบ กับนายทุเรียน แล้วศาลบอกว่าไปเอานายทุเรียนมาได้ไหมเอาโฉนดมาด้วย
อืม
ก็ไต่เกลี่ยให้บอกว่าตกลงกันได้ไหมเนี่ยเอาโฉนดเนี่ยไปกรมที่ดิน แล้วก็ไปจดทะเบียนแล้วก็เอาโฉนดคืนตาทุเรียนไป แต่ปรากฏว่าไปถึงกรมที่ดินแล้ว ในพี่น้องที่เขาถือโฉนดไว้น่ะเขาก็เลยบอกว่า มีกรมที่ดินออกมาบอกว่าไม่เป็นไรไม่แบ่งก็ได้ยังแบ่งเมื่อไรก็ได้
อืม
ดิฉันก็ไม่รู้จะพูดยังไงเขาก็เลยเอาโฉนดคืนไป ก็ขอโฉนดเขามาจดทะเบียนเขาก็ไม่ยอมให้ ในทุเรียนนะคะทีนี้มัน10 ปีแล้วเนี่ยดิฉันก็ไม่รู้จะทำไงคุยกับพี่สาวพี่สาวก็บอกว่า
เดี๋ยวนะเดี๋ยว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 ครับเดี๋ยวนะครับแล้วโฉนดน่ะเป็นชื่อใครครับ
เป็นชื่อของแม่จ้ะ
เป็นชื่อของเดี๋ยวนะเดี๋ยวฟังฟังก่อนฟังก่อนฟังก่อนฟัง
คือเรื่องของเรื่องน่ะ พี่สาว
คุณพิมพ์ใจฟัง
คุณป้า
กับพี่
ก่อนนะ
คุณป้า
ชาย
คะ
คุณป้าฟังด้วยครับฟังก่อนครับอย่าเพิ่งเล่าอย่างเดียวครับ
จ้ะ
พี่สาวเอาไปจำนองไว้กับนายทุเรียนในขณะที่แม่ยังมีชีวิตอยู่ใช่ไหม
เอาไปค้ำประกันเงินกู้ค่ะ
นั่นแหละนั่นแหละ
ค้ำไม่ได้จำนอง
อืม
เอาไปวางไว้เฉยๆอ่ะเดี๋ยวนะในตอนทำตอนที่แม่ยังมีชีวิตอยู่ไหม
ค้ำ ตอนที่แม่ยังมีชีวิตอยู่แม่ก็ไม่รู้ว่าโฉนดหายแบบว่าไปก็จะไปออกโฉนดใหม่คือว่าพี่ชายก็บอกว่าโฉนดอยู่นี่โฉนดอยู่นี่
อ๋อเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
อืม
พี่ชายกับพี่สาวพูดง่ายๆว่าขโมยไปแล้วแหละแม่ก็ไม่ค่อยรู้หนังสือเนาะ
มันจะเข้าข่าย อยู่ อยู่จังหวัด อยู่จังหวั
อยู่นนทบุรีค่ะ
ดนนทบุรีนะผมว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยนะ
จังหวัดพิจิตรจ้ะจังหวัดพิจิตรจ้ะไอ้ที่ดินเนี่ยอยู่จังหวัดพิจิตรแต่ดิฉันอยู่จังหวัดนนท์จ้ะ
อ๋อ ที่ดิน อ๋อค่ะ อ๋อ
อืม
ที่อยู่พิจิตรนะคะอืม
จ้ะ
คู่กรณีทั้งหมดอยู่ที่พิจิตรหมดเลยใช่ไหม
ผู้กรณีเนี่ยอยู่บึงกลุ่มเนี่ยค่ะอยู่กรุงเทพ น้องชายก็อยู่กรุงเทพพี่ชายอยู่ต่างจังหวัดแต่เสียชีวิตแล้วคนที่เอาที่บ้านไปอ่ะ ไปไว้กับตาทุเรียนเนี่ยแต่พี่สาวเอาที่นาไป
นั่นต้องไปให้อัยการเขาไกล่เกลี่ยให้อีกรอบหนึ่งดีไหม
คือดิฉันไปแล้วไปหาอัยการที่จังหวัดแล้วมีคนแนะนำไป อัยการบอกว่าอย่างนี้ก็ไม่ได้นะมันก็ผิดนะเดี๋ยวเรียกในส่วนมาในส่วนเป็นผู้
ครับ อืม
อืม
จัดการมรดก
ครับ
ร่วมเนี่ย เขาก็ไป ก่อนทีนี้คนที่ดูหน้าห้องอัยการไม่ให้ดิฉันเข้า เขาก็คุยกับในส่วนล้นชี ในส่วนที่เป็นผู้จัดการมรดกร่วมกับดิฉันเนี่ย นี่เขาบอกว่าในส่วนบอกว่าเขาจะฟ้องฉันอีกเขาจะอุทธรณ์เขาจะฟ้องฉัน
อืม ยาวแล้วเรื่องนี้ยาวแล้วป้
จะฟ้องฉันที่นี่
อืม
าพิมพ์ใจป้าพิมพ์ใจ ป้าพิมพ์ใจฮะ พี่ๆน้องๆกันตกลงกันไม่ได้มันเรื่องยาวแล้วล่ะ
อืม ค่ะ
ผมว่าไปขออัยการคุ้มครองสิทธิ์เขาช่วยอีกทางหนึ่งเถอะ
อัยการคุ้มครองสิทธิ์ที่ไหนคะ
อัยการคุ้มครองสิทธิ์นี่ให้เขาช่วยเจรจาอีกรอบหนึ่งเถอะถ้าไม่ได้ก็จะแจ้งความจะให้ไปฟ้องใช้สิทธิ์ทางศาลก็ต้องไปทำแล้วล่ะมันไม่มีทางเป็นอย่างอื่นนะถ้าตกลงกันไม่ได้ขนาดมีผู้จัดการมรดกแล้วก็ยังจัดการกันไม่ได้เนี่ย
อืม
นะครับผู้เสียหายในทรัพย์มรดกตรงนี้ก็ต้องใช้สิทธิ์ทางศาลแต่เบื้องต้นก็ลองไปพบผู้อัยการคุ้มครองสิทธิ์อีกทีหนึ่ง ทีนี้เนี่ยอยู่คนละทิศคนละทางหมดเลยไม่รู้จะให้ไปทางไหนเนี่ยปัญหาเนี่ยคุณป้าโทรไปเบอร์นี้ได้ไหม1157นะป้า
1157นะคะ
1157นะเป็นเบอร์ของสำนักงานอัยการนะส่วนกลางนะเดี๋ยวคุยกับทางอัยการเสร็จปั๊บดูซิว่ากรณีของเราเนี่ยจะไปเริ่มต้นที่อัยการคุ้มครองสิทธิ์ที่จังหวัดไหน
อืม ค่ะเล่าให้เขาฟังเนาะ
1157แล้วก็อะไรอีกนะ
1157 ครับ
เป็นเบอร์สายด่วนค่ะอืม
เบอร์แค่นี้ครับเบอร์4 ตัวครับ 1157ครับปรึกษาสอบถามขอคำแนะนำขอความช่วยเหลือได้ครับ
อัยการ
ครับ
นะคะ
โอเคนะป้านะคุยกับป้า
จ้ะโทรเบอร์นี้นะคะ
นะคะ
ตามนี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เราขึ้นศาลแล้วไปพบอัยการ
สวัสดีค่ะขอบคุณ
อืม
แล้ว